หลังนี้นะครับแถมชุดทำอาหารจากแบรนด์ Exia เลยแบรนด์คุณภาพแบบเดียวกับที่ใช้ในรายการ MasterChef เลยนะครับทาวน์โฮม2ชั้นในโครงการพฤกษา 40 เนี่ยทำเลปังใกล้ตลาดเฟื่องฟ้าบิ๊กซีคลอง 3 สะดวกมาก ๆ พื้นที่ 18 ตารางวาครับ 3 นอน 2 น้ำ 1 ที่จอดรถแถมหลังคาพีโฟมอย่างดีให้คุณแล้วกันร้อนขั้นเทพ หน้าบ้านเนี่ยมีไฟกิ่งให้ด้วยเพิ่มความสว่างสดใสนะครับพร้อมห้องโถงกว้างพื้นกระเบื้องหน้าเงาเกรด A จากบุญถาวรนะครับและมีไฟซ่อนจุดวางทีวีเพื่อเพิ่มความมินิมอลด้วยนะครับห้องครัวทำครัวได้จริงนะครับมีช่องเก็บอุปกรณ์ด้านล่างเคาน์เตอร์ให้นะครับออกแบบห้องน้ำให้ใหม่ด้วย ใช้ของดีจากกาลัดและโมย่าด้วยนะครับทั้งห้องน้ำชั้นบนและชั้นล่างเลย ห้องนอนเนี่ยทาสีไม่ซ้ำสวยสุดนึกว่าอยู่โฮมสเตย์เกาหลี อย่างสีน้ำตาลห้อง master ให้ความกว้าง มุ้งลวดเหล็กดัดของใหม่อย่างดีเลยนะครับสีน้ำเงินสุดสดใสสุดเท่เหมาะกับเด็กผู้ชายซุกซนและห้องนอนสีเขียวแบบผู้ดีผู้ดีเลยนะครับเปลี่ยนมารู้สึกเหมือนอยู่รีสอร์ทหลังนี้ผ่อนเบาๆเริ่มต้น 6,000 เท่านั้นเองน่าสนใจมากใครสนใจเนี่ยปรึกษายอดผ่อนหรือเอกสารต่างๆที่บริษัท Startup Up Real Estate ได้เลย